นี่พอดูในส่วนของคนไทยกันบ้างนะคะที่จังหวัดจันทบุรีสำหรับโอไมครอนโดยพ่อค้าแม่ค้าชาวจันทบุรีก็เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดโอไมครอนกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะเพราะว่ากลัวเศรษฐกิจค้าขายซบเซานะคะ
ใช่ครับ ครับ อืม
โดยถ้าหากว่าเราสามารถรับมือได้เนี่ยนะคะมั่นใจได้เลยว่าเทศกาลปีใหม่นี้พ่อค้าแม่ค้าค้าขายกันดีอย่างแน่นอนค่ะ โดยนี้เป็นบรรยากาศการจับจ่ายซื้อสินค้าค่ะอยู่ที่บริเวณตลาดสวนมะม่วงจังหวัดจันทบุรีตลาดใหญ่ใจกลางเมืองเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ประชาชนยังคงออกมาซื้อของกันการตามปกตินะคะถึงแม้ว่าจะมีกระแสเรื่องของโควิด
ครับ
สิบเก้า ติดเชื้อโอไมครอนรายแรกในประเทศไทย โดยทางด้านนางสาวนพวรรณอรุณรำลูกจ้างร้านขายเสื้อผ้าเฟื่องฟ้าในจังหวัดจันทบุรีนะคะก็เปิดเผยว่าหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศไทยเนี่ยตัวเองก็มีความกังวลขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ครับ
วิตกกังวลเลยค่ะเพราะว่า มันมีความรุนแรงนะคะแล้วก็แพร่กระจายเชื้อได้เร็วด้วยก็เลยกลัวว่าถ้าหากพบการแพร่ระบาดสูงขึ้นเรื่อยๆประชาชนส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกมาเดินจับจ่ายซื้อของกัน
ครับ ใช่ครับ
ทำให้การค้าขายมันซบเซาลงไปอีกหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ได้ไม่นานเองนะคะโดยก่อนหน้านี้ที่เจอกับประสบกับโควิด สิบเก้า ยอดขายก็ตกต่ำลงความคึกคักของประชาชนก็น้อยลงคือตอนนี้เพิ่งฟื้นตัวแล้วล่ะค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ทางที่ดีก็เลยอยากจะให้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทสวมหน้ากากอนามัยนะคะทำถ้าทำได้สวมสองชั้นเลยยิ่งดีหลีกเลี่ยงการสัมผัสให้น้อยลงและดูแลตนเองเพื่อความปลอดภัยของสังคมค่ะ
ครับ
ก็กังวลค่ะจากที่อ่านข่าวที่ตามข่าวมาเขาบอกว่ามันจะมีความรุนแรงมากกว่าตัวโควิดอันเก่าที่มีอยู่ก็คือ สองถึงห้า เท่าถูกไหมคะก็คือตัวเนี้ยมันจะกระจายได้เร็วกว่าก็คือกังวลว่ามันจะกระจายไปแบบเร็วกว่าตัวอื่นอย่างนั้นนะคะคนออกมาน้อยเพราะว่ายอดขายกลัวแบบมันจะได้น้อยค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆที่แบบโควิดมันมาเยอะอย่างเงี้ยก็คือคนไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ ก็คือเหมือนมันจะน้อยลงกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะคะยอดขายถ้าถ้าแบบมันเข้ามาหรือว่ามีการแพร่กระจายอะไรอย่างเงี้ยก็คือกลัวมันแบบ มันจะเงียบมันจะซบเซาอะไรประมาณนั้น เบื้องต้นก็คือแบบจะเตรียมเจลแอลกอฮอล์อะไรแบบนั้นค่ะแล้วก็อาจจะมีสวมหน้ากากมิดชิดกว่าเดิมอะไรแบบนั้นค่ะ
ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณเอื้อมพรชูแสงเป็นแม่ค้าขายผลไม้ในตลาดสวนมะม่วงเหมือนกัน
ครับ
ก็เปิดเผยนะคะว่าพอได้ยินข่าวว่ามีคนติดเชื้อโอไมครอนรายแรกในประเทศไทยโอ้ตกใจเลยนะคะแล้วก็กลัวด้วยเพราะว่าร้านของตนเองเนี่ยเพิ่งจะฟื้นจากโควิด
ครับ
สิบเก้า ได้ไม่นานยอดขายเพิ่งจะขยับขึ้นมาเองนะคะถ้าหากว่ามีเจ้าโควิด สิบเก้า แบบโอไมครอนเข้ามาอีกก็กลัวว่าจะซ้ำรอยเก่า ทำให้ยอดขายเนี่ยหายไปที่ทั้งทั้งที่เพิ่งจะดีขึ้นมาได้ไม่นาน
ครับ
โดยทุกวันนี้ก็ทำได้แต่ภาวนาค่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะป้องกันตัวเองก็อย่างเต็มที่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
ได้แต่ภาวนาให้เจ้าโรคร้ายโควิด สิบเก้า หายไปสักทีแล้วก็อย่าให้โอไมครอนเนี่ยมันมาแพร่ระบาดรุนแรงเพราะว่าตอนนี้ภาระค่าใช้จ่ายที่มีอยู่เป็นประจำมันก็ยังต้องดำเนินต่อนะคะไม่สามารถหยุดค้าขายได้ถึงแม้จะเจอกับการแพร่ระบาดกับไวรัสชนิดใดก็ตาม
ใช่ครับ
โดยคุณเอื้อมพรก็ยังบอกอีกค่ะว่าปีใหม่ปีนี้เนี่ยกำลังจะมาถึงแล้ว
ครับ
คาดหวังเป็นอย่างมากเลยว่าจะขายผลไม้ได้ดีอย่างแน่นอน
อืมครับ
ถ้าหากไม่มีการแพร่ระบาดของโอไมครอนแล้วก็อีกทางหนึ่งทางรอดก็คือคนไทยนี่แหละต้องช่วยกันอย่าตระหนกแต่ต้องตระหนักให้มากขึ้นหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองเป็นประจำสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน
ใช่ครับ
save ตัวเอง save ครอบครัวร่วมฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ
กลัวค่ะกลัว ก็เขาไม่มาจับจ่ายใช้สอยเราก็เป็นแม่ค้าเนาะของ ก็เสียหายนะคะเพราะว่ามันเป็นผลไม้ เมื่อก่อนเคยขายดีพอมาเจอแบบนี้ก็เงียบ แม่ค้าก็ลำบากแต่ถ้ามีตัวร้ายเข้ามาเนี่ยกลัวกลัวทุกคนเขาจะไม่กล้าออกจากบ้านเนี่ย เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้เนาะถ้าถ้ามีคนมาช่วยตรงนี้ได้เนาะให้ให้เขาไปซะอย่าให้เขามาเลยไปเถอะไปไกลๆอย่ามามนุษย์โลกลำบากอยู่แล้วอย่าให้เขาต้องมาทำร้ายเราเลยเรา ภาวนานะใส่บาตรทำบุญกุศลให้เขาไปให้เขาไปซะอย่ามาทำร้ายพวกเราเลยนี่อยากจะให้คนไทยนะคะทุกคน ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะทำยังไงก็ได้ ให้โรคร้ายนี่ไปจากพวกเราซะ